สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ขามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่พี่ชมผ่านทีวีนะคะ สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะสามารถสแกนผ่านตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะจ้าพี่พี่ชมผ่านทีวีนะคะ สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ สแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะเก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ้ามาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะของ อี พี นี้นะคะ เป็นมีดหมอนะคะพี่ค่ะมีดหมอนะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้จะเป็นด้ายแดงนะคะพี่ค่ะด้ายแดงเนาะด้ายมงคลแบบนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้จะพี่ด้ามจับจะเป็นฤาษีนะคะพี่ฤาษีตรงนี้นะคะ แกะลายเป็นเสมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นท้าวเวสนะคะพี่ตรงด้ามจับนะคะพี่จะเป็นกระดูกกรามช้างนะไม่ใช่งานะคะพี่และแจ้งแล้วนะจ๊ะพี่ไม่ใช่งาเนาะพี่เนาะจ้ะอ่าแล้วก็นี่จ้าจะมีด้ายแดงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะพี่จะยาวถึงเก้านิ้วเลยนะคะพี่นี่เป็นลายเสมาแบบนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา นี่จ้ะ ใบมีดจะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ตีลายมาแบบนี้นะคะ นี่จ้ะพี่สวยงามมากนะคะพี่ขาสวยงามสวยเดิมๆเลยนะคะพี่จ้ะ นี่จ้ะเป็นของเก่านะพี่เนาะนัดได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ตัวด้ามนะคะพี่ตัวปอกค่ะขออภัยนะจ๊ะตัวปอกของมีดนะจ๊ะพี่นี่จ้ะจะรัดแหนบมาแบบนี้นะคะ ด้ามนี้นะคะพี่อยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะคะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะสามารถทักหานัดได้เลยนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ค่ะ นะคะ นะคะพี่ขานี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะคะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาจ้ะ สามพันแปดร้อย นะคะพี่ราคานี้สามารถลดได้นิดหน่อยนะคะพี่ที่สนใจนะคะทักไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่และจะถ่ายภาพให้อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ขาเป็นไม้คูคล้ายๆไม้คูนะคะพี่หรือว่า ถ้าไม่แน่ใจนะพี่นะจะเป็นที่ว่าทำน้ำมนต์หรือเขาเรียกอะไรอะพี่ เนี่ยจ้ะ เป็นอักขระชัดเจนแบบนี้จ้ะพี่เป็นของเก่านะได้มาแบบนี้นะคะเหมาติดได้มาแบบนี้เป็นของเก่านะคะพี่ขาเดี๋ยวจะซูมให้พี่เห็นนี่จากแกะลายนะพี่เนาะนี่อักขระนะพี่เนาะ รอยจานนะพี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่าด้ามจับเป็นฤาษีนะคะพี่ขาฤาษีเนาะพี่เนาะนี่ฤาษีนะจ้ะ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ชิ้นนี้จะราคาสูงหน่อยนะจ๊ะพี่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะจ๊ะด้ามจับจะเป็นเอ๊ะปลายจ้ะตรงช่วงปลายจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่หุ้มแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะความสวยงามความยาวนะจ๊ะเดี๋ยวนัดวัดให้นะคะพี่ขานัดวัดให้เลยเขาเรียกอะไรอะพี่เหมือนมันก็เรียกไม่เป็นอะคล้ายๆไม้คูเหรอพี่หรอใช่ไม้คูไหม นี่จ้ะสิบสี่นิ้วนะคะพี่สิบสี่นิ้วความยาวตั้งแต่ ด้านบนของฤาษีนะคะพี่จรดปลายไม้อยู่ที่สิบสี่นิ้วเลยเป็นเป็นของเก่าอ่ะพี่เป็นของเก่า ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่นี่แข็งแรงนะคะพี่มีความแข็งแรงเลยนะจ๊ะนี่จ้ะ มีรอยจานอักขระที่พี่เห็นอย่างนี้เลยนี่นะคะนะพยายามซูมให้พี่เห็นนะจ๊ะพี่เป็นไม้ตรงนี้จะหุ้มด้วยเหมือนกับแผ่นจานนะนะพี่นะเนี่ยเป็นแบบนี้จ้ะแผ่นเหมือนกับแผ่นจานฝังกับเป็นแผ่นจานนะจ๊ะพี่หุ้มที่ปลายไม้เป็นแบบนี้นี่นะคะตรงปลายไม้จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นของเก่านะได้มาแบบนี้นะพี่เนาะไม่ทราบเลยว่าเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานี่แต่ในสายตานั้นก็จะเรียกเป็นไม้คูหรือไม้ ที่แบบ ทำพิธีอ่ะพี่น่าจะเป็นแบบนั้นนะจ๊ะจ้ะ สี่พันห้าร้อย นะจ๊ะสำหรับไม้นะจ๊ะพี่ลดได้นิดเดียวนะคะพี่ลดได้ไม่เยอะแต่เวลาจัดส่งนะจะห่ออย่างดีนะพี่ไม่ต้องกังวลนะ ว่าจะมีริ้วรอยหรือว่าจะแบบชำรุดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะต่อมานะคะพี่ชมมีดจ้ะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นท้าวเวสนะคะพี่ค่ะเป็นท้าวเวสนะคะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่เป็นองค์ท้าวเวสนะคะ นี่ ท้าวเวสนะคะ อ่ะฤาษีหรือเปล่าพี่อ่ะท้าวเวสท้าวเวสมีเขี้ยว ขออภัยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ นี่เป็นลายเสมานะจ๊ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เล่มนี้ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ตรงนี้เป็นงานะพี่นะนี่ส่องได้เลยส่องเห็นริ้วๆเป็นเขาเรียกอะไรพี่แตกลายงาแบบนี้เลย นะจ๊ะพี่อันนี้เป็นงานะจ๊ะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลย สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ลดได้นิดเดียวเช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับมีดเล่มนี้ สองพันสองร้อย นะคะในคลิปวิดีโอนะคะนัทจะบอกราคาอย่างชัดเจนเนาะถ้าไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถสอบถามนัทเพิ่มเติมได้นะคะนี่จ้ะรอยจานอักขระสวยงามแบบนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะ สองพันสองร้อย นะคะพี่ สามจุดห้า นิ้วเนาะนี่จ้ะไม่เล็กไม่ใหญ่นะพี่ขนาดกำลังสวยเลยนะจ๊ะนี่จ้ะ สองพันสองร้อย บาทนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้นะต่อมามาชมโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน กันนะคะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยองค์แรกเลยพี่หาวันนี้มีจัดส่งของทุกรายการนะพี่ท่านใดที่ปิดไว้นะคะจะจัดส่งให้วันนี้เลยเมื่อวานมันไม่ทันนะคะพี่ออเดอร์มันตกหล่นไปสองสามเจ้านะจ๊ะชี้แจงไว้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้เป็น เอ่อหลวงพ่อโตนะพี่เนาะหลวงพ่อโตนี่วัดบางกระทิงนะคะพี่ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยสวยงามจ้ะพี่หกร้อยบาทเป็นของเก่านะคะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะจ๊ะขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะเพราะเลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหกร้อยบาทนะจ๊ะองค์ที่หนึ่งเนาะต่อมานะคะพี่เป็นกิ่งนั่งเรือนะคะพี่กิ่งนั่งเรือเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะคะพี่ค่ะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังจะมีคำว่ารอห้านะจ๊ะพี่ด้านหลังจะมีคำว่ารอห้านะคะหกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะข้างหน้ามีคำว่าปวเรศนะคะพี่นี่ปวเรศนะคะพี่ปวเรศเนาะปอแล้วก็มีคำว่านฟดนะคะพี่นะคะพี่แบบนี้นะจ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะมาชมบางขุนพรหมนะคะพี่พิมพ์พระยืนนะคะพี่เป็นบางขุนพรหมนะพิมพ์พระยืนนะคะนี่สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์พระยืนนะคะมีนัดได้แบบเลี่ยมมาเลยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยองค์นี้สวยงามนะคะพี่นี่จ้ะพระยังสวยสมบูรณ์เลยหกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่ศิวลีนะคะพี่นี่จ้ะเป็นพระศิวลีนะคะพี่นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นกิ่งพระกิ่งหล่อตันนะคะพี่หามีปกข้างบนเนาะพี่เนาะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเป็นของเก่านะคะพี่นะนัดได้มาแบบนี้เลยหกร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นตุ๊กตาวัดพลับนะคะพี่องค์นี้สวยนะคะพี่เนื้อสวยงามแบบนี้เลยสำหรับตุ๊กตาวัดพลับนะคะพี่องค์นี้อยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่ขาต่อมานะมาชมโปรโมชั่นองค์ละเจ็ดร้อยนะคะพี่ชมองค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยจ้ะพี่องค์นี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะพระครูสิทธิสารนะคะพี่พระครูสิทธิสารคุณนะคะพี่หรือหลวงพ่อจาดนะพี่นะหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะพี่เนาะด้านหลังเป็นพระปิดตาเป็นเหรียญทองแดงนะพี่เป็นเหรียญทองแดงนะจ๊ะพี่มีคำเขียนบอกนะว่าจาด <laughs> นายก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อจาดแหละจ้ะพี่เพราะชื่อจริงท่านไม่ทราบจริงๆนะจ๊ะนะจ๊ะพี่นี่หกเจ็ดร้อยจ้าเจ็ดร้อยองค์นี้อยู่ที่เจ็ดร้อยต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายเป็นอันปากก้านะคะพี่วัดสวนขันนะปีสองพันห้าร้อยนะคะเป็นอันปากก้านะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะจ๊ะจ้ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะสำหรับพี่ท่านใดที่โทรเข้ามานะคะตอนนี้นัดไลฟ์พระอยู่นะพี่นะรับโทรศัพท์พี่ไม่ได้จริงๆต้องขออภัยนะจ๊ะมันจะมีสองเหตุการณ์ที่รับโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะพี่รับลูกนะคะรับลูกกับไลฟ์พระนะคะพี่หาถ้ายังไงนะจะโทรกลับนะพี่นะรอสักครู่นะไลฟ์เสร็จจะโทรกลับอันนี้เป็นแพะนะคะพี่เขาควายนะคะพี่เขาควายนะคะนี่จ้ะนี่ เป็นของหลวงพ่ออ่ำนะคะพี่นี่ เป็นเขาควายนะคะพี่เป็นเขาเนาะจ้ะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขา จ้ะเจ็ดร้อยบาทนะคะเลี่ยมมาเรียบร้อยนะพี่นะขึ้นคอได้เลยเจ็ดร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็นงานะคะ งาแกะสิงนะคะพี่ตัวย่อมๆเนาะตัวไม่ใหญ่มากแต่เป็นงาแน่นอนเลยนะคะพี่ประกันงาให้เลยนะคะ จ้ะพี่เป็นชิ้นเล็กๆตัวไม่ใหญ่มากนะคะราคาเบาๆนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะจับต้องได้เลยเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ใส่ตลับขึ้นคอได้เหมือนกันนะคะพี่พี่ท่านใดสนใจแล้วอยากจะใส่ตลับนะคะหรือว่าเลี่ยมกันน้ำนะจะเลี่ยมให้นะคะบวกไปนะคะบวกเพิ่มไปนะคะพี่หานี่ขึ้นคอได้เลยนะคะถ้าเลี่ยมแล้วนะพี่น้อนี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะราคาขององค์สิงห์นะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะพี่น้อนี่ก็เป็นงาเช่นกันพี่ตัวจะไม่ใหญ่ตัวจะไม่ใหญ่นะคะพี่ตัวเล็กๆนะคะพี่ตัวไม่ใหญ่เนาะแต่เป็นงานะคะพี่เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยเป็นงานะคะพี่ประกันงาให้เลยเลี่ยมกันน้ำได้เลยนะคะพี่จ้ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่มีสองพิมพ์เนาะพี่มีสองพิมพ์ อันนี้เป็นพิมพ์นั่งนกนะคะพี่นั่งอยู่บนนกนะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์นั่งนกนะคะพี่เลี่ยมมาหนาๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะต่อมานะคะพี่หา เป็นหลวงพ่อปานเช่นกันนะคะพิมพ์ขี่เม่นนะคะพี่หรือนั่งบนเม่นนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะ จ้ะภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมจากตัดได้เลยนะคะถ้าตอบช้าต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ขาจากเจ็ดร้อยบาทต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้าหลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์เขาเรียกพิมพ์จีนนะพี่นะพิมพ์หน้าจีนเนาะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะนี่จ้ะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่เป็นดินไทยนะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้เป็นหน้าออกหน้าจีนนะจ๊ะพี่พิมพ์กลางนะคะพิมพ์กลางนะคะจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะพี่ทอจุดนะคะพี่ทอจุดนะคะนี่ พระเก่านะพี่เนาะมีริ้วรอยตามกาลเวลาอันนี้เป็นตัวทอจุดนะพี่นะเห็นชัดเจนเลยพี่ทอแล้วจุดตรงนี้ชัดเจนเลยนะคะพี่ จ้ะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้นะคะพี่ค่ะ นี่จ้ะชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับองค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาเป็นเหรียญนะคะพี่หาเหรียญนะเหรียญ เอ่อพระครูอะไรพี่อ่านไม่ได้เลยมองไม่เห็นเลย อ่าวัดวัดนกกระจาบจ้ะพี่ <laughs> วัดนกกระจาบนะจ๊ะพี่พี่พอทราบไหมส่วนตัวไม่ได้มีความรู้ต้องขออภัยนะจ๊ะด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ จ้ะ แบบนี้เลยนะคะวัดนกกระจาบนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดทราบนะ จ้ะ วัดนกกระจาบนะคะพี่เหรียญเก่านะคะพี่นะเก่าแบบนี้เลยเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยต่อมานะคะมาชมเหรียญนี้จ้ะพี่ นี่ค่ะ หลวงปู่ศุขนะคะพี่ปีหกหกสองสี่หกหนึ่งสองสี่หกหกเป็นเหรียญทองแดงนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญทองแดงเนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยสองสี่หกหกนะคะพี่หาเหรียญนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันด้านข้างนะคะ ด้านหน้านะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่หา ด้านหลังนี่จ้ะนี่จ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หา จ้ะ พี่ท่านใดที่ชอบมาเข้ามาชมช่องนั้นนะคะพี่อ่ารบกวนพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดติดตามไว้นะคะพี่หาวันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะเผื่อวันไหนพี่ชอบนะจ๊ะองค์นี้อยู่ที่เจ็ดร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เราจะไปที่องค์ละ เก้าร้อยก่อนนะจ๊ะพี่ไล่ๆไปเนาะองค์ละเก้าร้อยนะคะพี่ชมสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่อันนี้ลงรักลงทองมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะ อันนี้เก้าร้อยบาทนะคะพี่พาพร้อมตลับเลยนะคะพี่ ตลับสามารถถอดได้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่ชมองค์สมเด็จนะเนื้อพระจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่เนื้อพระจะเป็นแบบนี้พี่ท่านใดชื่นชอบนะทักได้เลยนะจ๊ะลงรักสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลย จ้ะมาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ตลับชุบนาคมานะคะด้านหลังเป็นพระพุทธตลับหนาๆนะพี่นะรับพร้อมตลับอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่รับแต่องค์พระอยู่ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่อยู่ที่หกร้อยบาทนะถ้าพี่ชอบนะพี่รับพร้อมองค์พระไปเลยพี่สวยงามมากเลยนะจ๊ะเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะเป็นวัดระฆังนะพี่นะองค์ต่อมาเป็นวัดระฆัง นะจ๊ะ จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะวัดระฆังนะคะพี่หานี่พี่รับแต่องค์พระนะคะองค์รับแต่องค์พระอยู่ที่หกร้อยรับพร้อมกรอบด้วยอยู่ที่ เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เอ้ยอยู่ที่เก้าร้อยพูดผิดจ้ะพี่ขออภัยนะจ๊ะจ้ะพี่ใส่ตลับแล้วจะสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะพี่หานี่สวยงามเลยนะจ๊ะนี่จ้าสวยงามเลยแล้วทั้งชุดแบบนี้อยู่ที่เก้าร้อยนะจ๊ะรับแต่องค์พระนะคะรับแต่องค์พระจะอยู่ที่หกร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าองค์พระอย่างเดียวหกร้อยนะรับทั้งตลับนะจ๊ะพี่ ตลับบุญนาคสวยงามนะจ๊ะจะอยู่ที่เก้าร้อยนะคะพี่จ้า ต่อมานะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่เก้าเจ็ดเนาะพี่เนาะเนื้อว่านเนาะนี่วัดช้างให้สวยๆเลยมาพร้อมตลับ ชุบนาคแบบนี้นะคะพี่ตลับสวยมากนะคะพี่ชุดนี้อยู่ที่เก้าร้อยเช่นกันเก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนะคะต่อมานะคะดูกุมารจ้ะพี่จ๋า กุมารไอ้ไข่นะคะพี่เป็นกุมารไอ้ไข่นะคะพี่ขา ค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นกุมารนะคะเก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่เก้าร้อยเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้แล้วนะคะเก้าร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะพี่อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่สวยๆแบบนี้เลยเก้าร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นแหวนนะคะพี่เป็นแหวนหัวเป็นนางกวักนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่นางกวักหลวงพ่อกวยสามารถใส่ได้จริงนะจ๊ะพี่นี่นะจะใส่พี่ชมนะนิ้วนัดใส่ได้แบบนี้เลยเป็นแหวนนางกวักนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะสวยงามแบบนี้นะคะพี่อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะเก้าร้อยบาทสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ขาจะไปที่มีราคาสูงหน่อยแล้วนะจ๊ะมีชิ้นนี้ก่อนเลยจ้ะพี่อ่าตลับนะคะพี่เป็นเงินเก่าเงินโบราณแบบนี้นะคะเป็นตลับแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะสามารถใส่ลูกอมหรือใส่อะไรได้แบบนี้นะคะพี่เป็นเงินโบราณเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ชิ้นนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เก้าร้อยบาทใส่ลูกอมได้นะขึ้นคอได้หรือไว้บนหิ้งพระสวยๆนะพี่นะนี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะเก้าร้อยบาทจ้าต่อมานะจ๊ะพี่มาชมที่มีราคาสูงมาหน่อยนะพี่เนาะชิ้นนี้เลยจ้าพี่จ๋านี่เป็นรูปเก่านะคะพี่มีประหลอดนะพี่นะนี่ประหลอดฝาดแบบนี้เลยเป็นรูปเก่านี่เป็นรูปเก่าของหลวงพ่อเดิมเป็นรูปถ่ายนะคะพี่รูปถ่ายเก่าของหลวงพ่อเดิมใส่ตลับมาแบบนี้ด้านหลังมีสิงห์ตัวโตๆนะคะเป็นสิงห์สามขวัญพร้อมชายจีวรแบบนี้ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะสำหรับชุดนี้นะคะพี่ประหลัดประหลอดขึ้นแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นภาพถ่ายส่องต้องเห็นประหลอดแบบนี้นะคะพี่เนี่ยเป็นภาพถ่ายนะไม่ใช่กระดาษนะคะพี่เป็นภาพถ่ายนะจ้ะสวยงามมากนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะต่อมานะจ๊ะพี่จ๋ามาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่องค์ที่หนึ่งนะวัดเกตองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะสำหรับวัดเกตองค์นี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะวัดเกตองค์นี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะพี่องค์ที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย องค์ที่สองนะคะพี่องค์ที่สองพี่ช่วยจำให้นัดหน่อยนะคะองค์นี้องค์ที่สองพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่จ้าองค์ที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะองค์ที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่จ้าสำหรับวัดเกตนะคะองค์นี้องค์ที่สองนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันพระเก่าพระสวยพี่สวยจริงจ้ะพี่กล้องสดตรงปกแน่นอนนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่มาชมพระกิ่งอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่เนื้อออกเงินเงินแบบนี้แต่ที่แน่ๆเลี่ยมเงินนะคะพี่เลี่ยมเงินแกะลายอย่างสวยงามมากเป็นพระกิ่ง จ้ะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่ต้องขออภัยพี่ด้วยนะจ๊ะ ไม่ทราบที่จริงๆจ้ะเหมาติดได้มาแบบนี้ ชิ้นนี้นะคะเป็นเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะคะพี่ค่ะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย สวยงามแบบนี้เลย สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ จ้า ต่อมามาชมนี่จ้า อันนี้เป็นงานะคะพี่ งา งาแกะสิงนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ จับขอบมาเป็น เงินแกะลายแบบนี้นะคะ สามารถใส่สร้อยขึ้นคอตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ค่ะ แกะลายมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้สวยสดงดงามมากพี่ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ เป็นเงินกับงานะคะพี่ ชุดนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะจ๊ะพี่ สามพัน บาทนะจ๊ะพี่ ลดได้นิดหน่อยเนาะ ความสวยงามสวยงามมากนะจ๊ะพี่ ชมและชอบทักได้เลยนะจ๊ะ สำหรับชิ้นนี้ ต่อมาเป็นเหรียญสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะพี่ เป็นลงยาหลวงปู่ตุ๊หลวงปู่ทวดเศียรโตนะคะพี่ เป็นลงยาสีแดงๆอย่างเงี้ยจ้ะพี่ เป็นเนื้อเงินลงยาหลวงปู่ทวดเศียรโต เลี่ยมขอบเงินตรงข้างหลังเป็นหัวใจเป็นรูปอาจารย์ทิมนะจ๊ะพี่ หน้าท่านยังชัดเจนมากนะคะพี่หานี่ สวยๆนะคะ เหรียญนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะคะพี่ สามพันสองร้อย นะคะพี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญเงิน เป็นเหรียญเงินด้วยจับขอบเงินนะคะ เงินทั้งหมดนะจ๊ะพี่ เป็นเงินทั้งชุดนะจ๊ะพี่ ทั้งเหรียญและทั้งขอบนะคะพี่ อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ พี่ท่านใดชื่นชมชื่นชอบแล้วสามารถทักหานัทได้เลยนะจ๊ะพี่ สำหรับ อี พี นี้นัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมรับฟังนะคะ จนจบนะคะพี่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่กดติดตามให้นัทด้วยนะจ๊ะ โทรมาแล้วไม่ได้รับสายยังไงนะจะรีบโทรกลับพี่นะคะ สำหรับ อี พี นี้กราบสวัสดีค่ะ